การเงินดีชีวิตดีกับ Thairath Money วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาสังเกตนิสัยของตัวเองว่ามีหรือเปล่า 3 นิสัยนี้ที่อาจจะนำไปสู่ต้นตอปัญหาการเงินครับ ข้อมูลจากเพจมาดามฟินนี่ครับให้ข้อมูลมาว่า 3 ตัวอย่างนิสัยที่มักพบบ่อยๆที่นำไปสู่ปัญหาทางการเงินคือ 1. ขี้ลืมหรือจริงๆแล้วหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบเช่นคนที่ลืมจ่ายบิลลืมคืนเงินลืมจดรายจ่ายลืมต่อประกัน อาจจะไม่ได้มาจากแค่ความจำไม่ดีแต่อาจเพราะไม่อยากรับรู้ไม่อยากจัดการกับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันหนักเกินไปบางครั้งความขี้ลืมคือเกราะกำบังของใจเพื่อหลีกเลี่ยงการจัดการเรื่องที่เรายังไม่พร้อมเผชิญดังนั้นต้องกลับมาถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเราลืมหรือเราแค่ไม่อยากจัดการเพราะมันทำให้เราเครียดกันแน่เมื่อรู้เหตุผลแล้วต้องรีบสะสางก่อนที่ปัญหาจะบานปลายครับ ตัวอย่างที่2ครับคือนิสัยใจร้อนหรือเพราะเราคิดถึงแต่ตัวเองหรือเปล่า เช่นซื้อของโดยไม่คิดรีบตัดสินใจลงทุนเพราะกลัวพลาดใช้เงินแก้ความรู้สึกว่างเปล่าทันทีไม่รอให้ใจเย็นลงก่อนเพราะบางทีความใจร้อนมันอาจสะท้อนได้ว่าเราอยากได้ผลลัพธ์ทันทีทันใดโดยไม่คิดว่าสิ่งที่ทำตอนนี้มันจะกระทบอะไรกับตัวเราเองในอนาคตหรือคนรอบข้างเราบ้างหรือเปล่าดังนั้นต้องถามตัวเองว่าถ้าเราไม่รีบตัดสินใจตอนนี้เราจะเสียอะไรไปจริงๆไหมหรือแค่เสียความรู้สึกอยากได้เดี๋ยวนี้กันแน่ เมื่อรู้เหตุผลแล้วก็ต้องตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมครับอย่าให้ความต้องการมาอยู่เหนือเหตุผลคิดให้ถี่ถ้วนไตร่ตรองก่อนจะตัดสินใจครับ นิสัยที่3ครับคือผลัดวันประกันพรุ่งครับเมื่อเราไม่เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองมากพอหรือเปล่าหรือเราผลัดวันประกันพรุ่งเช่นเดี๋ยวค่อยเก็บเงินก็แล้วกัน เดี๋ยวไว้ค่อยลงทุนก็แล้วกัน บัญชีเหรออ๋อเดี๋ยวจัดการที่หลังก็ได้คนที่ผัดวันกับเรื่องการเงินบ่อยๆจริงๆแล้วลึกๆอาจจะไม่ได้เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับชีวิตที่มั่นคงก็เลยไม่จริงจังกับการดูแลตัวเองเท่าที่ควรครับดังนั้นก็ต้องกลับมาถามตัวเองอีกว่าที่ฉันผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเพราะฉันเหนื่อยหรือเพราะฉันไม่คิดว่าฉันใช้ชีวิตที่มีค่ามากเพียงพอให้เริ่มดูแลแล้วเมื่อเรารู้ก่อนจะได้ไม่ตำหนิตัวเองเพื่อเริ่มเปลี่ยนแปลงบางทีเราไม่ต้องเปลี่ยนนิสัยทั้งหมดในวันเดียวแต่เริ่มจากซื่อสัตย์กับใจตัวเอง กล้าไหมกล้าจะยอมรับว่าฉันเนี่ยเคยใช้เงินแบบนั้นเพราะตอนนั้นฉันยังไม่เข้าใจตัวเองเพราะสุดท้ายปัญหาเรื่องเงินไม่ได้จบที่ยอดเงินในบัญชีวันนี้แค่เห็นรากของปัญหาให้ชัดเราก็เริ่มเปลี่ยนทางเดินได้แล้วขอบคุณข้อมูลจากมาดามฟินนี่ด้วยครับ